สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้กบไงมาครับ กับแมงดา ก็สิได้เฮ็ด ป่นใส่แมงดาครับ ป่นแห้งๆครับ ปิ้งกบ มาตำครับบัดนี้ แจ่วแมงดาครับ นี่ครับ กบไงครับ เอาสิจี่ก่อนนะครับบัดนี้ จี่แมงดาก่อน จี่แมงดา จี่พริก ครับ แล้วกบเราจั่งสิปิ้งทีหลังนะครับผม จะปิ้งกบนะครับบัดนี้ เราเฮ็ดแจ่วกัน ครับผม ตำกบ แจ่วแมงดาครับ แห้งๆ ใส่ปลาแดกตอนบัดนี้ โอ้ย คักขนาดครับ พริก หอม สิเฮ็ดแจ่วตำกบครับผม
กบมันมาก
กบไงครับ กบไง เขาไปขุดกะปู เขาได้กบไงมาก็เลยซื้อมา ครับผม ตำใส่บักม่วงพร้อมครับ นี่ครับผม พนักงานผม เดี๋ยวตำใส่บักม่วงครับ เดี๋ยวรอกรรมวิธีต่อไปนะครับ บัดนี้ครับ สิตำ
ใส่ลงไป
ใส่แมงดา
ใส่แมงดา โขลกแมงดาซะก่อน
โอเคนะคะ รอแมงดาละเอียดนะ
เขา
โขลก ทีนี้โขลกแมงดา พริก แล้วก็หอมแดง ใส่กบเลย ใส่กบที่สับไว้ โขลกต่อ เทเลยค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ปลาร้าตอน ชูรส แล้วก็โขลกนะคะ โขลกไปเลย ใส่ตอนเลยบ่
ใส่ตอนเลย
ตอนปลาร้านะคะ ปลาร้าหมักมา 2 ปี นี่ เป็นตอนๆเลย โอเค